สวัสดีครับพบกับผมเหมือนเดิมกับ MR และ TK ครับวันนี้ผมจะพาไปสำรวจป่ากันครับ วันนี้ผมมากับเพื่อนชื่อว่าออมสินครับใช่ไหมครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อออมสินนะครับ ผมจะมาผจญภัยกับเพื่อนผมนะครับ ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปทางป่าครับ ตามผมมาเลยนะครับ
แถวๆนี้มันรกมากเลยเนาะ
นี่คุณเอากล่องนั่นหน่อยนี่นะครับต้นมันครับข้างหน้าเราครับ
นี่
ต้นมัน
ต้นมันนะครับข้างหน้าเรา แถวๆป่าต้องระวังนะครับ ต้องมีเพื่อนมาไปด้วยนะครับ นี่ตรงนี้ที่เราเคยมาขุดมันด้วยกันครับ นี่มีมันด้วยครับ
เนี่ยผมจะเอามันออก นี่ครับ นี่ตัวมันนะครับ ใหญ่มากนะครับ
โอ้ตัวใหญ่มากเลยครับ
นะครับ นี่นะครับ
นี่ ใหญ่มากครับถ้าใครชอบมันอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามด้วย
ตอนนี้
โอ้ ตอนนี้เราอ่ะ จะต้องเอามันไปเผาใช่ไหมเพื่อน
ได้ครับ แล้วตอนนี้เราจะหามันเพิ่มครับ เราไปหาตรงอื่นกันป้าเพื่อน
เพื่อนดูไม้เราอ่ะเป็นเหมือนกับดาบเลย คล้ายๆเนาะ
ไก่เหมือนว่าไก่เราจะมาทางนี้ครับ ต้นนั้นเพื่อนต้นนั้นน่าจะมีมันนะ เราลองเข้าไปดูกันป่ะ
ไปดูกัน
Let's go
โอ๊ย
นี่ครับต้นนี้นะครับ ต้นที่สองนะครับ ผมยังไม่ได้มานะครับ ผมไม่รู้ว่ามันมีมันหรือไม่มีครับ ไปว่าผม
นี่คือรูที่
นี่ครับผมไม่รู้นะครับ นี่เพื่อนเราเจอหมากอะไรเนี่ย นี่ ทุกคนครับ
เจอ
ผมเจอหมากอะไรครับ นี่ครับ
เป็นลูกอะไรไม่รู้อะ
ผมว่ามันน่าจะกินไม่ได้ครับ
สง อันนั้นแล้วก็ปาทิ้งไป โอเค
มันว่ามันมียางด้วย เราไปทางอื่นกัน เราจะไม่พาเพื่อนเราหลงทางนะ ผมตอนนี้
มีไก่ตีด้วย ต่อไปเราจะไปทางตรงนู้นใช่ไหม
ตามผมมาเลยครับ ทุกคนครับถ้าวันหลัง ผมจะเอาหนังสติ๊กมาด้วยนะครับ เพราะว่าวันนี้ผมลืมครับไหนๆก็มากันแล้ว
เฮ้ยท่านผู้ชมครับดูดีสังเกตว่าต้นนี้จะมีหนามด้วยครับต้องระวังนะ ถ้าใครมาป่าแบบนี้
ระวังอย่ามองทางอื่นนะครับ เราจะต้องมองข้างหน้าเรานะครับ
นี่ก็คือปลวกใช่ไหมครับ
เดี๋ยวกูขอบอกก่อน ทุกคนครับ ผมไม่อยากพาทุกคนไปไกลขนาดนั้นเพราะว่ามันมีถึงตุ๊กตาของเก่ากระเป๋า มันมีขวดน้ำด้วยแล้วมันมีหมีโตสีชมพู2ตัว มันเล็กมากแต่ผมไม่อยากพาทุกคนออกไปจากคนออกไปผจญภัยขนาดนั้นนะครับมันไกลเกิน
เข้างั้นน่ะเราต้องมีผู้เชี่ยวชาญถึงประมาณ2คนนะ ก็แปลว่าต้องมีรวมคนประมาณอีก4คนเลย ไก่ก็มาเยอะๆ
เราไม่ต้องกลัวอะไรครับ
เพราะเราคือลูกผู้
ใช่ เพราะนั้น เราจะฟังเสียงว่าอะไรอยู่ใกล้เรานะไม่มีมั้งผมว่า
คนแต่ผมน่ะหัวแข็งมากนะ เฮ้ยเพื่อนเราว่าสถานที่นี้ต้องมีน้ำเนี่ย ใครว่าเหมือนกับเราว่าไหม
คุณว่าเราจะเจอต้นมันอยู่2ต้นนะ ผมเจออะไรไม่รู้รูอะไรนั่นทุกคนดูรูอะไรนั่น นี่ครับผมไม่รู้นะครับมันเป็นรูงูหรือว่ารูหนูผมไม่รู้นะครับ
ผมว่าเดาว่าน่าจะเป็นลุงหนูนะ ตรงนั้นอ่ะ
เราไปทางหน้ากัน
โอเค
เราจะไม่ไกลมาก เท่าไหร่นะ ทุกคนครับดูน้ำนี่คนทุกคนดูอย่าลืมข้ามไปแบบนี้เลย
โอ้นี่ไงน้ำ บ้านเราก็อยู่ตรงนั้น เรายังพอเห็นอยู่
เราจะไม่ไปลึกนะครับ เราไปลึกอาจจะหลงทางก็ได้นะ
เพราะป่านี้
ตรงนี้ ตรงครับผมว่าเราพักตรงนี้ก่อนนี่ครับขนมเอาไปกินก่อน
นี่ก็คือเสบียงของเราใช่ไหม
นี่เสบียงของเราเราพักกินตรงนี้ก่อน
แกให้เราหน่อยไหมเราถือกล้อง เฮ้ย
เฮ้ยเจออะไร
นี่หลุมอะไร
โอ้รูมันไม่ค่อยลึก
มันไม่ค่อยลึกอะ
หลุมขุดยีโปม อ่ะเพื่อน แกะ อย่าพึ่งนะครับ
โอเค
เราก็จะพักหายเหนื่อยสักแป๊บหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
มานี่เลยครับ เราจะมาตรงนี้ นี่ผมว่ามันมีดินมัน ตรงไหนดินแข็ง ตรงไหนดินมันแข็งมันจะไม่มีมัน ถ้าดินตรงไหนมันไม่แข็งมันจะมีมันครับ
อยากใช้ตรงนู้นใช่ไหม
ทุกคนครับมันใช่ต้นมะม่วงไหม ไม่รู้นะครับผมต้อง
เออต้นนั้นใช่ไหมคล้ายๆใบเนาะ
แต่มันไม่ใช่
งั้นก็ไม่ใช่เหรอ
เราเอาไม้มาเพื่ออะไรทุกคนรู้ไหมเพราะว่าเราจะเอามา
ป้องกันตัว
ป้อง กันตัวเองนะครับผม นี่ครับต้นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนว่ามันน่าจะมีน้ำนะครับ อย่าลืมหลบแถวนี้ด้วยนะ
แต่แถวนี้ก็มีหนามนะใครว่าไม่มีหนามนะ
เรากำลังออกไปครับนี่ไงครับนี่ไงต้นน้ำ
เดี๋ยวโดนเลย
ต้องขอบคุณนะ เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งข้ามไปคุณอย่าเพิ่งข้ามไป เดี๋ยวค่อยเรา ตามนี้เลย
พอเราดันเสร็จแล้วใช่ไหม
ได้เสร็จแล้ว โทษนะอยู่ไหม เฮ้ย ระวังนะตรงนี้มันมีน้ำเยอะ เราต้องระวังระวัง เนี่ยตามผมมาเลยครับ
ไม้ติดด้วย ไม่ปวกเยอะนะ
บอกเยอะในป่าปลวกมากแต่ค่อนข้างเยอะนะครับ
โอเคแล้วครับเท่านี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
คลิป
Subscribe กันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานที่จะมาถ่าย